สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Kruwee อีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนกับ Kruwee นั้น เราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ท่าแรกนะครับ ให้นักเรียนวิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วก็นับ1ถึง10 ตาม Kruwee นะครับ เตรียมพร้อมครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะครับ ให้เด็กๆย่อเข่านะครับ เอามือทั้งสองข้างจับที่หัวเข่านะครับ แล้วก็ย่อไป10 ครั้งนะครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปครับ ให้เด็กกระโดดสองขาขึ้นลงนะครับ10 ครั้งนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปครับ ก้มแตะสลับนะครับ ให้เด็กแยกขานะครับ กางแขนทั้งสองข้างครับ เอามือซ้ายไปแตะเท้าขวานะครับ แล้วก็เอามือขวาไปแตะเท้าซ้ายนะครับ เราจะเริ่มจากมือซ้ายก่อนนะครับ พร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และท่าสุดท้ายนะครับ กระโดดตบเหนือศีรษะนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 1วันนี้นะครับ Kruwee ก็จะมาสอนการเดินตามแนวและการกระโดดสองขาขึ้นลงอยู่กับที่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ Kruwee ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นกรวยเหมือนเดิมนะครับเราจะเอาไปกำหนดจุดในการเดินนะครับแล้วก็กระโดดนะครับ ต่อไปเรามาสร้างแบบฝึกกันนะครับโดยการใช้กรวยนะครับอันที่1นะครับวางเป็นจุดที่1นะครับ ส่วนอันที่2ครับเราจะไปวางห่างจากจุดที่1นะครับประมาณ 3-5 เมตรนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับให้เด็กๆเดินจากจุดที่1นะครับ ไปที่จุดที่2นะครับ เมื่อเราเดินไปถึงจุดที่2นะครับให้เด็กๆกระโดด10ครั้งนะครับ เมื่อกระโดดถึง10ครั้งแล้วเราก็จะกลับหลังหันนะครับเดินจากจุดที่2กลับมาที่จุดที่1นะครับเมื่อมาถึงจุดที่1ก็กระโดดอีก10ครั้งนะครับ เดี๋ยว Kruwee จะทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เริ่มจากเราไปยืนตรงหน้ากรวยนะครับจุดที่1นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็เดินนะครับไปยังจุดที่2นะครับเวลาเดินก็ค่อยๆเดินนะครับเดินช้าๆครับ เดินตัวตรงๆครับ เมื่อเรามาถึงจุดที่2แล้วให้เรายืนตรงนะครับแล้วกระโดด ขึ้นลง10ครั้งนะครับ นับด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อครบ10ครั้งนะครับเราจะกลับหลังหันนะครับ เสร็จแล้วก็เดินกลับไปยังจุดที่1นะครับ เดินช้าๆนะครับตัวตรงๆครับ เมื่อถึงจุดที่1แล้วให้ยืนตรงก่อนนะครับ แล้วกระโดดอีก10ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ให้เด็กๆมาปฏิบัติพร้อมกับ Kruwee นะครับ เตรียมพร้อมนะครับเริ่มจากการที่ให้เรายืนข้างหน้ากรวยตัวที่1ก่อนนะครับ พร้อมแล้วเราเดินไปข้างหน้านะครับ เมื่อถึงจุดที่2แล้วนะครับอย่าลืมยืนตรงก่อนนะครับ และกระโดดพร้อมกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเสร็จแล้วกลับหลังหันนะครับ แล้วเราก็เดินกลับไปที่จุดที่1นะครับ เดินช้าๆครับ เมื่อถึงจุดที่1แล้วครับให้ยืนตรงก่อนนะครับ แล้วกระโดดอีก10ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เตรียมพร้อมนะครับเริ่มจากการที่ให้เรายืนข้างหน้ากลวยตัวที่1ก่อนนะครับ พร้อมแล้วเราเดินไปข้างหน้านะครับ เมื่อถึงจุดที่2นะครับอย่าลืมยืนตรงก่อนนะครับ และกระโดดพร้อมกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเสร็จแล้วกำลังหันนะครับ แล้วเราก็เดินกลับไปที่จุดที่1นะครับ เดินช้าๆครับ เมื่อถึงจุดที่1แล้วครับให้ยืนตรงก่อนนะครับ แล้วกระโดดอีก10ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆกับการเรียนการสอนในวันนี้สนุกไหมครับ เด็กๆทำได้นะครับ สำหรับวันนี้เด็กๆได้อะไรบ้างครับ สิ่งที่เราได้จากการเรียนการสอนในวันนี้ก็คือ1ครับ เราได้ฝึกการทรงตัวทั้งตอนที่เดินและตอนที่กระโดดนะครับ 2 เป็นการออกกำลังกายนะครับ Kruwee ก็ขอฝากให้เด็กๆไปฝึกในเวลาว่างกันด้วยนะครับ การบ้านของ Kruwee วันนี้ก็คือให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่เด็กๆฝึกส่งให้ Kruwee นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ